สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ ผมพ่อครัวบ้านทุ่งครัวทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วครับ มื้อนี้น้องไผ่อยากนอนนาครับผม เลยกางเต็นท์ไว้ท่า <laughs> แต่ผมนอนแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแต่เมนูบ้านๆแล้วครับ ไอ้ อยากกินแกงหน่อไม้ครับอยากกินแหนงหน่อไม้ครับแต่เมื่อวานคลิปที่พา น้องไผ่ ลูกชายแหละครับ ไป ลงห้วย แต่ว่ามันบ่พอแกงผมเลยไปหามาตื้มอีกครับมื้อนี้ก็พอได้แกงนี่ครับนี่ครับกำลังต้มให้มัน เซาขมนิดนึงครับ ก็บ่ได้หลายดอกครับ แต่ว่าก็พอดี กิน พอดีอิ่มแหละครับ นี่แหละคำนี่ล่ะ คือนอนไม่เถอะวะ <laughs> นอนหลับแล้วครับ นอนไปนอนมาหลับซ้ำ เดี๋ยวผมจะ ไปหา ขอยคุจีมาเพิ่มเติมครับแต่ผมไปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม พอได้ ใส่กับแกงหน่อไม้นะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ ผมขวยได้ นี่ครับ มีพอได้ใส่เด้นี่เด้ นี่ครับ แมงกุดจี่ขี้ครับผม ของแสบอีสานบ้านเฮา นะมาเบิ่งผมจะขวยให้เบิ่งกับ ไผนี่ กับไผนี่ ดุกดิกใช่ไหม โอเค ดุกดิก เอาขวยแมงกุดจีซอยติเอาตามนั่น จัดไป ไปซอยพ่อติ เอ้ย มันอยากขันยามเวียนมันอยากลงลึกนิดหน่อยครับเลยได้ขุดเอา งานพอแล้วครับสองตัว ตัวสามตัวครับผม ครับ เขาจะขวยเดียวนะครับนี่ นี่แหละ โอ้เยอะอยู่ครับ นี่ได้อีกแล้วสองตัวครับ ขุดลงลึกหน่อย แม่แม่ลุกคลิกแม่แม่ นี่ตัวหนึ่งเว้ยก็เห็นว่าสองตัวครับผม เอาวัดวัด บ่เห็นหมดนี่ดิ สองตัว ตัวน้อยก็เอาพอได้ใส่แกงมาใหม่ครับโอ้สามสี่ตัวตัวครับนี่ นี่ สี่ตัวครับ นี่ครับ ทีบ้านๆเนาะ หอยแมงกุดจี ใส่แกงหน่อไม้พร้อม อันวิธีการเราก็ต้องเอาย่ำเช้ากับย่ำแลงนะครับย่ำคืน มันจะขึ้นมา แต่ว่านี่ผม ถามเอาไว้ต้องเอาตอนนี้แหละ ใส่แกงหน่อไม้ ก็ต้องล้างให้ดีก่อนนะครับ โอ้จานนี้ได้สี่ห้าห้าตัวครับผม ไปนอนหลับแล้ว พ่อ นี่แหละครับ นี่ดิ สองตัวแล้ว สาม สี่ครับผม สับขาด โอ้แต่กุจีเดี๋ยวนี้ครับ อยากอยู่เลิกหน่อย มีลายแบบนี้ครับ ขวยได้หน่อยนะครับขวยเดียว นี่ครับ แต่สันอ่อนมาครับผม นี่ไฟฟ้าไตเป็นนะ อันนี้ผมเพาะต้นบักกระทกลกไว้ได้ครับเนี่ย กำลังต้นใหญ่ครับ เราจะปลูกใส่หนาฝนนี่แหละ กระทกลกหวานสมแล้วครับ ผมจะพามาเอา เขี้ยยานางครับ มันมีแต่แก่ๆเท่านั้น เขี้ยยานางไปใส่แล้ว ใส่แกงหน่อไม้จักหน่อยครับ ครับเขี้ยยานางก็อยู่เถียงหน้านี่แหละ นี่แหละครับส่วนผสม แกงหน่อไม้ ใบยะนาง งามนี่เขามาเขาเบื่อแล้วครับ เสียน้ำไปแล้วแม่กุจีก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้มมันอีกจักน้ำก่อนครับ ต้ม หน่อไม้อีกก่อน นี่น้ำที่สองครับผม น้ำนี่ก็เสีย เอาเลยบาทที่นี่ ให้มันจืดนิดๆแล้วครับ ตำเอาครับบ่ได้ย่อง กำลังเปลี่ยนสีเลยครับ น้ำปลาแดกก็มาแล้วครับน้ำปลาแดก เอาเจาะบ่ครับนี่นะครับ พอดีครับน้ำยานางกันเลย แบบนี้ล่ะ แบบบ้านๆเลยครับ น้องไผ่เฮ็ดหยังอ่ะ ฮะ
ไส้กรอก
นี่ใส่กรอกครับ เออมีใส่กรอกเนื้อมาพร้อมครับ ที่ดี ที่นี้ผมจะตำข้าวเบียร์ครับ นะพริกไข่มัน รอบๆ กิ้งเอาอย่างนี้ก็ได้เออ กับว่าปานนั่นละ รอจักหานาทีจังจังกิ้งแค่นึงก็ได้ บ่แหละกระเป๋านี่แหละมันมาไกลมันตอดเอาเด้อหั่น
ลืมเรื่องแล้วใช่ไหม คิดไหม
เออมันใหม่สัตว์กับพริกแล้วแต่คิดเอาตัวเนาะ นี่ครับ ใส่กรอกมันก็เป็นแต่แซ่บเลยมันแตกยุยุออกโอ้ นี่ครับข้าวเบื่อตำละเอียดแล้ว ตำแหลกๆแล้วครับ ละลายใส่น้ำเลย นี่ครับลูกโดดแบบ เพิ่มๆเลยครับลูกโดดมันจะจี๊ดนะเผ็ด ย่ำกัดเข้าไปมัน แบบหูดับแบบแสบดังเลยครับ
นั่นแหละ
ครับน้ำปลาแดกต้องใส่ตอนน้ำมันเดือดโอ้ลืมคนครับผมติดแล้ว ลืมคือพ่อเลยติดหม้อเลยตัวนี้ อืม เป็นยังครับเป็นยัง ปลาแดกสองซ้อน ใส่ข้าวเบียร์ลายก็ต้องคนดูๆครับผมติดหม้อแล้วครับตอนนี้ ติดหม้อย่างคักเลยครับ โอ้ น้ำร้อนลวกเลย โอ้หอมครับผม หอมหอม โอ้บางคนดูอะไรนะครับ ใส่ข้าวเบียร์หลายครับ โอ้ หอมแล้วครับหอม ใส่เบิดเลยครับอยู่ตรงนี้ นะครับเรียบร้อยแบบสูตรน้ำเข้มข้นเลยครับผม น้ำเข้มข้น เข้ามาเข้าเบื่อแล้วครับ มันพุไปที่นี่ติดเตือ นี่ครับ แบบ นัวๆไปเลย ครับ ทั้งปิ้งปลาหมึกแห้งพร้อมครับ กินได้เด้อแกงหน่อไม้กันเลย อืมลอกเบิ่งเนี่ย แกงหน่อไม้น่ะ มันสูปลาหมึกแห้งเลยจ้ะ อืมอากาศดีครับผม สดอ่อนๆ แมงกุดจีมันดีครับผม หน่อไม้ก็สดๆไปหิ้ง ลูกโดดแล้วตักใส่ไปหิ้ง โอ้ย อืม อืม มันหวานเลยมาใหม่เลย เข้มข้นให้อีหลีครับผม เอาแบบเข้มข้นเหนียวๆสิก็ได้การเลย ไอ้แมงกุดจี เนื้อแซ่บอีสานเด้อนี่ เคยกินอยู่บ่
บ่
แมงกุดจีไหม
บ่
อืม บ่ก็ลองเบิ่งตัวหน่อย อืม อืม สดกินเด้อ ชิมเหมือนไง มันบ่ มันไม่ ทำอะไรท้องเจ้าได้ดอก กินโลด
เออเออ
ฮะ
ตำบักพริก
บ่ต้องไป ย้าน มันแซ่บเลยแล้ว น้องแซ่บอีสาน เจ้าเป็นคนอีสาน ต้องกินให้เป็น อืม
เรานึกว่าอ้อมหอย
เอา แบบน้ำเข้มข้นเนาะ ครับ อืม อืม ครับคนครับวะเนี่ย ไทยเบิ่งนะแม่กุจีเต็มซ้อน อ๋อคือมาอยู่ใกล้กันแต่บ้าน ก็มาเสียกันก็ว่าเพิ่น หมาสกปรกกับผมหมาขี้ห้อนหมาเต็ม เล่นในขี้ตม
ขนาดไปหาน้องมายังไปเล่นเนาะ
อืม หมาขี้ร้อน
หามาเล่นได้สิ
<laughs> ขาดน้ำบ่ได้ อยากคือว่า กินได้อยู่อย่างนั้นแม่ จะค่อยไปเฮ็ดคาบไม้เถอะครับพวกไส้กรอกกับปลาหมึก กินแกงหน่อไม้เนาะ อืม จำแล้วคุยเลย อยากจำหมดคือครับเขาเออ
เอออยากรู้ว่าที่กระต่ายมันขับอหย่างมาก
นี่ครับผมยัดเขามาเต็มติ๊บเลยนะครับ สองคนกับน้องไผ่ โอ้แสบคักเนี่ยครับ หน่อไม้เบิดเลยครับ
เอออยากรู้ ว่า ตอนแรกเราเห็นอีกระต่ายมันขับอหย่างมาบุบแล้วก็กินไหม มันมีข้าวโพดไปกิน
บ่ อย่างน้อกิน
ไม่รู้ นั่นมันกำลังกินอยู่หั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเบิ่ง ใส่กรอกน้ำไผ่บ่กินเลย ได้ปลาหมึกแห้งครับผมแสบหลาย อืม
ปลาดูว่าปลาเนี่ย
ตัวแกงหน่อไม้นี่ ได้การเลยครับผม แซ่บแซ่บ แซ่บ นัวได้การเลยครับในผมสดเหลือแต่ แมงกุดจี พอรอบพอแหล่อยู่นี่ ครับผมขอบคุณหลายครับติดตามคนอีสานบ่าวพันเมืองครับโอ้ย แกงหน่อไม้มือโอ้ยเลยนะครับโอ้ยแซ่บคัก แซ่บหลาย เมนูบ้านๆครับผม แห้งมาใส่แมงกุดจีแห้งมันตืมครับผม หน่อไม้กันหวานๆสดๆ แกงใหม่ๆเนาะ หาไม้ใหม่พร้อม อันซุ้มน้อยไงผมหามามื้อนี้ได้ครับ คุณครับเด็กๆกำลัง กินวูโอ้กินหญ้ากันอยู่ ครับก็ใส่ลวดแล้วครับ ลวดขึงไว้ปล่อยไฟนั่นแหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแล้วครับ เป็นไงครับม่วง ดกขนาดครับ ปีนี้ต้นนี้แต่เก่าแมงกินูนเจาะดอกเจาะน่ะมันเบิดครับ ปีนี้พอได้กินที่ได้ครับปล่อยได้กินสุกพุ่นละ ลังข้าวแกนครับช่วงนี้ นี่เต็มต้นอยู่ครับม่วงใหญ่ครับผมม่วงแก้วแล้วครับ พันธุ์ใหญ่พร้อม ในการเลยครับ มักก้นซ้อนแล้วครับ แห้งแซ่บ มีก้นซ้อน อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ สวัสดีครับ